มาลุยที่ในนานะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็สายแล้วหลายท่านก็ได้กลับไปแล้วนะ กลับไปเตรียมตัวขึ้นศาลาทานข้าวทานอาหารกันนะคะ แต่ก็ยังมี กลุ่มหนึ่งที่ยังอยู่นะคะ โอ้โหนะ เป็นภาพที่เราหาดูได้ยากมากเลยนะ เป็นภาพที่เราหาดูได้ยากมากนะ คนที่มี ใจ โอ้โห มีใจ มุ่งมั่น หาดูได้ยากนะคะ เป็นภาพที่หาดูได้ยากมาก <laughs> นี่เห็นความสำคัญ โอ้โห น้ำมันเลย มันจะเลยเอวแล้วนะคะ เป็นภาพที่หาดูได้ยากมากเลยนะคะ ก็คือ
หาได้ดูได้ยากเพราะจ้องกล้องจมน้ำไปหลายตัว
<laughs> ไม้ก็หล่นน้ำไปแล้ว เมื่อวานไม้หล่นน้ำไปตัวหนึ่ง หาก็ไม่เห็น ค่ะ <laughs> วันนี้ก็เลยเทปเต็มที่ หาก้านใหม่ ภาพที่หาดูได้ยากก็คือ โอ้โหสองเอี้ยม กับตาไม่ล่มนี่เอง โอ้โห เกี่ยวเป็นเหรอคะ
เดี๋ยวได้เต็มลำเรือเลยเต็มลำเรือแล้ว
โอ้โห แล้วก็ พ่อเอกเต็มบาททัศโน มาเกี่ยวข้าวอยู่กับอาจารย์ไม่ล่มนะคะ เป็นแฟนคลับกันที่เราโหมาช้านาน
เอา
ใช่ไหมคะ โอ้โหปองเอี้ยม
ไม่ได้เกี่ยวถั่ว
ปองเอี้ยม
ปอเยี่ยม
ปองเอี้ยมโอ้ย <laughs> เลยก็จะเลยหน้าอกแล้วนะ
เอาปอเยี่ยม จับ
ปองเอี้ยมค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะจมน้ำแล้ว
โอ้ นะอ๋อค่ะ
ปอเยี่ยม
แปลว่านะคะ แปลว่าเห็นความสำคัญของข้าวมากเลยนะอาจารย์ไม่ล่มนี่มาเกี่ยวทุกวันหรือเปล่าคะ
ไม่ครับเมื่อวานเว้น
ไม่ได้มาเนาะไม่ได้มา
ไม่ได้มาเมื่อวาน
แต่โอ้โห พ่อครูให้หัวข้อในการเทศทำวัดเช้าปีนี้ว่าการสร้างอาหารโลกเนี่ย เราเนี่ยเป็นชาวอโศกจิ๊บเดียวเนี่ย มันจะสร้างอาหารโลกอาจารย์มีคำอธิบายยังไงบ้างคะ
เพราะท่านพูดถูกยิ่งกว่าถูก
ถูกยิ่งกว่าถูก
เพราะพระพุทธเพราะพ่อท่านเนี่ย พูดแบบพระพุทธเจ้า
ค่ะ เป็นยังไงคะพูดแบบพระพุทธเจ้า
อาหารเป็นหนึ่งในโลก เพราะฉะนั้นคนถ้าไม่มีอาหารสัตว์ถ้าไม่มีอาหารอยู่ไม่ได้ครับ
เอากับข้าว
เพราะฉะนั้นพอท่านเน้นตัวนี้เป็นหลัก ไม่ใช่อาวุธเป็นหนึ่งในโลก
ค่ะ
ไม่ใช่เงินทองเศษกระดาษเป็นหนึ่งในโลก แต่ข้าวเปลือกเป็นทรัพย์
ค่ะ
เป็นอาหาร หนึ่งในโลก
เดินยาวๆน้อยตรงนี้
โอ้
นี่แหละ
ยาวๆดิ
มันเพราะฉะนั้นพระท่านจึงเน้นให้เราทำ
เดินเข้าไปใกล้ๆจะได้ยาวๆ
กสิกรรม
ค่ะ
คนที่ทำกสิกรรมเนี่ยเห็นไหมครับผมบอกให้ได้เลยว่าผมเนี่ย หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน
สุดินจริงๆ
แล้ว เราเห็นไหมครับตอนนี้มีทองคำเต็มไปหมดทั้ง
โอ้
จากพระอาทิตย์ลงมามาถึงรวงข้าวนะเป็นทองคำไหม
ค่ะ
แล้วผมเนี่ยกำลังติดทองหลังพระหลังผมเต็มไปด้วยทองเห็นไหม คือชาวนาเนี่ยจะติดทองหลังพระ
มาถ่ายนี่ถ่ายนี่
ชาวนานี่จะติดทองหลังพระ
เนี่ยมาถ่ายเนี่ยคนติดทองหลังพระเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ เพราะท่านบอกแล้วว่า พวกยศถาบรรดาศักดิ์นะ ไม่ว่าจะเป็นสายสะพายหรือเหรียญหรืออะไรต่างๆเหรียญตราเนี่ย ชาวนาเป็นคนที่ควรได้รับมากที่สุด
นี่ พูดให้หลุดโลกไปเลยอาจารย์ว่าการที่ชาวนานี่มันคือมีความสำคัญยังไงต้องให้ลาภยศยิ่งกว่า
ชาวนาไม่เห็นความสำคัญของตัวเองพอมาทำนาเนี่ยถอดเสื้อเอาเสื้อผ้าปิดหัวปิดตาปิดหูปิดจมูกเห็นแต่ตา นั่นแหละ เลยไม่ได้รับการ เป็นพระแม่โพธิ์ศพ
ค่ะ
คือติดทองหลังพระแม่โพธิ์ศพเป็นตัวแทนของชาวนาไง ถ้าเขาอยากจะเป็นตัวแทนของชาวนาเป็นพระแม่โพธิ์ศพที่ว่า ได้เหรียญตราได้เหรียญได้สายสะพายเนี่ยต้อง ให้ถูกแดดพอถูกแดดเราได้กระดูกเราได้ภูมิต้านทานไอ้โควิดนี่ไม่ทำอะไรเราไม่ได้หัวหดเลยกลับ
เนี่ยตอนนี้ไม่สวมเสื้อเลยนะคะไม่ใส่เสื้อเลยแล้วก็ไม่ใส่หมวกด้วย
แดดอะไรร้อนนักหนาตรงนี้เรามาเกี่ยวข้าววันนี้ได้ทั้งดินน้ำลมไฟได้น้ำเสร็จใช่ไหมอยู่ในน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ ลมได้ลมพัดมาได้ไฟใช่ไหมครับแสงแดดได้ดินเนี่ยเราเหยียบลงในดินในโคลน
โอ้โหได้เรื่องสุขภาพ
มันสมบูรณ์สักขนาดไหน
ค่ะ
ชาวนานี่เป็นคนที่สมบูรณ์ที่สุดไม่ใช่อยู่ในห้องแอร์
ค่ะ
ไม่ใช่มีแต่ตู้เย็นมีอะไรกลิ้งๆอยู่ใน
ควรจะได้รับการยกย่อง
ควรจะรับการยกย่องที่สุดว่าชาวนาเนี่ย ทุกวันเขามีวิสัยทัศน์ที่ไกลคือสายตาเขาเนี่ยมองเห็นท้องฟ้ามองเห็นพระอาทิตย์มองเห็นเดือนดาวมองเห็นต้นไม้อะไรต่างๆแต่คนอยู่ในกรุงมองเห็นแต่ฝาผนังคอนโด
ค่ะ
แล้วอะไรคืออะไรแล้วเราไปให้สายสะพายเราไปให้เกียรติเราไปให้อะไรนักหนาชาวนาเนี่ยแหละควรได้รับ
ค่ะ
เกียรติสูงสุดผู้ติดทองหลังพ้ระ
โอ ผู้ติดทองหลังพระขอบคุณอาจารย์ไม่ล่มค่ะไม่แปลกใจเลยนะคะทำไมทุ่มเทที่จะมาเกี่ยวข้าวนะสายแล้วบางคนเนี่ยก็จะต้องรีบขึ้นไปกินข้าวแล้วอ้าวปองเยี่ยมเป็นไงครับสนุกไหมเกี่ยวเป็นหรือยัง เกี่ยวเป็นหรือยังครับ เนี่ย มาเกี่ยวทุกวันไหม
เกี่ยวทุกวันเลย
อ๋อมาเกี่ยวทุกวันเลยมาเกี่ยวกับใครใครพามา ชอบไหมอ่ะ คือปองเยี่ยมเนี่ยเขาไม่ค่อยพูดนะคะแต่พูดมานี่ลำหนัก <laughs> เดี๋ยวเราจะไปคุยอีกคนหนึ่งว้ายอะไรอ่ะ ร้องอะไรตกใจหมดเลย
ของอย่างเขาพูดได้แค่นั้นแหละ
เลยพูดได้แค่นี้นะคะแต่ในใจเขานี่มีอะไรมากมายเราไม่รู้นะ เด็กตัวแค่นี้ <coughs> ก็เราจะลุยไปหาพ่อเอกนะ <laughs> พ่อเอกเต็มบาท เออ
พูดได้แค่นั้น
เออ <laughs> พ่อสอนมา
สอนได้แค่นั้นแหละพ่อสอน
<coughs> อ้าวพระเอกนี่เป็นช่างเทคนิคนะคะประจำสถานีโทรทัศน์บุญนิยมทีวี มาช้านานนะ ทีนี้วันนี้ <coughs> ไม่ใช่วันนี้นะ เห็นหลายวันแล้วมาเกี่ยวข้าวเนี่ย
ครับ
มีแรงบันดาลใจหรือคิดยังไงถึงมาเกี่ยวข้าวลุยขนาดนี้
เอาก็มันก็เป็นกิจกรรมที่สนุกสุด
สนุกเหรอ
ก็ไปสวนมันก็ธรรมดาไง อันนี้มีน้ำให้เล่นด้วย ก็
<laughs> มีน้ำให้เล่นด้วย
พา วังเยี่ยมจะได้มาทำอะไรด้วย สนุกสนาน
ทำไมพาลูกมาลุยอย่างเงี้ย
ไม่ได้ลุยมาเล่นน้ำ
บางคนเขาไม่ให้ลุย มาเล่นน้ำอ๋อเหรอ
ใช่
มาเล่นน้ำสนุกไหมปังเยี่ยม
<laughs>
ไม่พูดสนุก
สนุก
<laughs> พ่อหนุกนะพ่อหนุก ลูกก็ต้องหนุกนะคะ
โอ้ย
เมื่อวานก็วิทย์กันจนเปียกทั้งตัวนั่นล่ะ
โอ้ยพูดได้คำเดียว
ว่า
<laughs>
<laughs> ได้ยินไหมป่องเอี้ยมมีคนบอกว่าพูดได้คำเดียว <laughs> โอ้ยไม่จริงหรอกไปฟังเล่านิทานให้น้องๆให้เพื่อนๆฟังโห
พ่อก็สอนมาแค่นั้น นั้นหลวงปู่สอนมา
นี่เดี๋ยวก็มีเรื่องไปเล่าเนี่ยแหละ เรื่องโดนปูไต่
หลวงปู่สอนมา
ต้นปูไต
โดนจระเข้
ฮะ
เงี้ย
จระเข้ที่ไหน
จระเข้ตามไม้ล่ม
อ๋อจระเข้
ตามไม้ล่มมาตีนเป็นจระเข้มาเขี่ย
<laughs> ร้องเลย
นี่ ตีนพ่อเอก
อ๋อไม่น่าร้องกันเลย กลัวสิกลัว เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศของการเกี่ยวข้าวนะคะในนาหนีน้ำน้ำ ก็จะครึ่งเอวแล้วถึงขึ้นถึงเอวแล้วค่ะเนี่ยก่อนที่เราจะไปนะคะเราก็จะขอคุยกับ ชาวนา <laughs> ชาวนาบ้านลาด <laughs> โอ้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 จะรอดไหมเนี่ย มันจะล้ม
ไม่ห้ามตก ลมโพสท่าหน่อยแล้ว
ค่ะ
โพสท่าหน่อย
อ้าวนี่คนหนึ่งเห็นทุกวันเลยน้องนง
ค่ะ
เดินทำข้าว
เดินทำค่ะ
เป็นไงบ้างเกี่ยวข้าว
สนุก
สนุก
ดีใจได้ลดกิเลส
รถยังไงอ่ะ
กลัวปิง
มันมีปลิงด้วยเหรอคะ
<laughs> มี
อ๋อเหรอ
แต่ไม่เยอะ
แต่ไม่เยอะอ๋อมีพอได้กัดอยู่นะ
มีคนใครโชคดีจริง ๆ ถึงจะเจอ
เหรอคะมีคนเจอยัง
เจอแล้วตัวเองเนี่ยแหละ
ก็เห็นอยู่แต่ละคนเนี่ย ใบหน้า เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะก็คือมีความสุข